คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมเองก็จะนำคลิปบทวิเคราะห์นี้นะครับ ให้ไว้ในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก จากผมเสือฮอต หรือท่านอยากได้ของแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาที หรือพี่เสือท่านอื่นๆนะครับ ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ แต่กลุ่มของเรานะครับ นั้นไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บใดๆนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการ support กลุ่ม ตกเฉลี่ยเพียงนะครับวันละ สิบ บาทต่อวันเท่านั้น สนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที รับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับที่แม่นยำเอาไว้ลงทุนนะครับ แอดไลน์มาเลยครับที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที ทางกลุ่มของเรานะครับก็มีบริการแบบรายวันให้นะครับ ท่านสามารถเลือกวันที่ท่านอยากรับทัศนะได้เองเลยนะครับ ในราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ในราคา สิบห้า บาท ท่านจะได้ตัว Double วี วี ไอ พี จากแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาที เป็นคลิปบทวิเคราะห์นะครับ ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกอย่างละเอียดเลยนะครับนะข้อมูลแน่นเพียบนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลจากทีมเสือนะครับ ที่ผลงานดีที่สุดในกลุ่ม รวมแล้วนะครับ เป็นฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ให้ท่านลงทุนถึง ห้า คู่เลยทีเดียวนะครับ ในราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อแบบรายวันนะครับ แอดไลน์ไปเลยครับ ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตทางช่องลงเป็นยิงนะครับ แล้วพบรูปภาพนี้นะครับ อย่าลืมครับแคปภาพหน้าจอนี้ไว้ ท่านสามารถนำไปเป็นส่วนลดนะครับ มูลค่า ห้าสิบ บาท ในการสมัครขอเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีได้เลยนะครับ สำหรับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ ต้องไปบอลเช้าเลยนะครับ เก้านาฬิกานะครับ ฟุตบอล ยู เอส เอ League นะครับ ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ แต่เวลา เก้าโมงเช้านะครับ คู่ระหว่าง Las Vegas Lights พบกับ Los Angeles Galaxy สอง นะครับ คู่นี้จับมาด้วย เหตุผลทางด้านราคาที่เป็นบอลราคาสามหน้านะครับ มองว่าจะเกิดประตูได้จากทั้งสองฝั่งนะครับ เริ่มนะครับกันที่สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะในนัดล่าสุดเลย แข่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนแปด สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับหรือเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เป็นลาสเวกัสไลท์นะครับเปิดบ้านพ่ายให้กับนะครับ ลอสแองเจลิสกาแล็กซี่สองไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม ในเหรียญราคาปป ซึ่งนะครับการพบกันนัดล่าสุดก็เกิดประตูได้จากทั้งสองฝั่งนะครับนะก็ถือว่าเป็นไปตามสถิติและก็ราคานะครับ ส่วนสถิติการลงเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ทุกรายการของทั้งสองทีมแล้วก็เรื่องของสถิติการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มกันที่ลาสเวกัสไลท์เจ้าบ้านนะครับ ชนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหนักไปทางแพ้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเจ้าบ้าน ส่วนลอสแองเจลิส กาแล็กซี่สอง ห้า นัดหลังสุดชนะไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และก็แพ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฟอร์มตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทีมเยือนนะครับอย่างลอสแองเจลิสกาแล็กซี่นะครับดูดีกว่านะครับแล้วก็นัดล่าสุดก็เป็นทีมเยือนอย่างลอสแองเจลิสที่บุกไปชนะลาสเวกัสมาด้วยสกอร์ สองประตูต่อสามนะครับที่เราเช็คกันเมื่อสักครู่ ส่วนเรื่องของการยิงประตู ห้า นัดหลังสุดลาสเวกัสนะครับไลท์แม้จะฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ ห้า นัดหลังสุดก็ยิงเฉลี่ยได้ นัดละ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับหรือ หนึ่ง ประตูต่อนัดอ่าหนึ่งประตูนั่นเองนะครับ ส่วนเกมรับนั้นต้องบอกว่าเป็นปัญหานะครับเสียไปถึง สิบสี่ ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดแปด เลยทีเดียวนะครับ ส่วนลอสแองเจลิสกาแล็กซี่สอง ห้า นัดหลังสุด เกมรุกนั้นใช้ได้นะครับยิงไปถึง เก้า ประตู คิดเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด ต่อเกมส่วนเกมรับก็มีเสียครับเสีย เจ็ด ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ นะครับ กองหลัง ของลาสเวกัสไลท์ค่อนข้างรั่วนะครับนะจากสถิติตรงนี้ ส่วนเกมรุก นะ พอยิงได้นะครับนะแม้ฟอร์มไม่ดีอย่างที่ได้วิเคราะห์ไป ส่วนลอสแองเจลิสนั้น มียิงได้และก็มีเสียนะครับ แล้วก็เช็คสถิติไหมครับไม่มีเสมอถือว่าเป็นบอลกล้าได้กล้าเสียเลยทีเดียวนะสำหรับลอสแองเจลิส ซึ่งผมมองว่า มันก็เหมาะสมกับราคาในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า เปิดอยู่ที่เสมอกันนะครับนะแต่ใน การออกราคาเปิดนั้นคราว ให้ทีมเยือนอย่างลอสแองเจลิสนั้นบุกต่อปปนะครับ แต่ปัจจุบันก็ไหลลงเสมอกันเรียบร้อยทั้งสองบริษัทนะครับ ก็เบียร์สามหกห้านะครับ จ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน ศูนย์จุดแปดแปด นะเบียร์สามหกห้าบอกว่า เจ้าบ้านจะสู้ด้วยซ้ำนะครับในลักษณะราคาแบบนี้ ส่วนคราวนะตอนแรกเปิดให้ทีมเยือนต่อใช่ไหมครับ ปัจจุบันไหลลงเสมอนะครับ ซึ่ง คราวเองก็มองว่าลาสเวกัส ไลจะสู้เหมือนกันนะครับ ถึงปรับลงเหลือเพียงเสมอ แต่การจ่ายน้ำนะครับ จ่ายน้ำให้กับลาสเวกัสเนี่ย เป็นน้ำล้นเลยนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แล้วก็จ่ายน้ำให้กับลอสแองเจลิสกาแล็กซี่เนี่ยเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่านั้นนะครับ เสมอในเสมอกันครับคู่นี้ ต่อไปนะครับเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของราคาพูนะครับเบียร์สามหกห้านะครับบอกว่านะครับ ถ้า เจ้าบ้านชนะจ่าย สองจุดสี่ศูนย์ จ่ายเท่าเดิมเห็นไหมครับ ส่วนนะครับคราวนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดห้าหนึ่ง ปรับลดลง เบียร์สามหกห้าบอกว่าถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดเจ็ดห้า ปรับเพิ่มขึ้น นะ ส่วนคราวบอกว่าถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกห้า ปรับลดลงนะครับค่อนข้างสวนทางกันนะในเรื่องของราคาเสมอ บางเบียดสามหกห้ามองว่าคู่นี้อาจไม่จบเสมอแต่คราวมองว่าอาจจบเสมอก็เป็นได้ ส่วนเบียดสามหกห้าบอกว่าถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดสามแปด ปรับลดลง นะครับ ส่วนคราวบอกว่าถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดสองสี่ ปรับเพิ่มขึ้นนะครับจาก สองจุดหนึ่งแปด คราวนะครับดูในราคาเปิดนะ เปิดแฮนดิแคปมาปอปอพูจ่าย สองจุดหนึ่งแปด ใช่ไหมครับ ที่เราวิเคราะห์เมื่อสักครู่ไม่ใช่ราคาในหน้าบอลต่อปอปอแต่ปัจจุบันทั้งสองบริษัทอยู่ในราคาเสมอ เรียบร้อยและราคานั้นค่อนข้างที่จะไม่นิ่งเท่าไหร่แต่มองชัดว่าเจ้าบ้านน่าจะสู้นะครับในลักษณะราคาแบบนี้ เมื่อสู้นะครับก็จะเป็นเกมเปิด ซึ่งทั้งคู่เนี่ยหลังไม่ดีอยู่แล้วนะครับเมื่อเปิดเป็นเกมเปิดผมมองว่าจะเกิดประตูได้จากทั้งสองฝั่งและสถิติเมื่อสักครู่นะครับก็ต้องบอกว่าที่เราเช็คสถิติการพบกันใช่ไหมครับ อ่าลาสเวกัสเปิดบ้านพ่ายให้กับลอสแองเจลิสด้วยสกอร์สองประตูต่อสามซึ่งเกิดสกอร์จากทั้งสองฝั่งด้วย นะครับคู่นี้อาจจะมีทีมใดทีมหนึ่ง ชนะ สองหนึ่ง หรือ สามสอง ด้วยสกอร์เดิมก็ได้หรืออาจจะจบ หนึ่งหนึ่ง เป็นอย่างน้อยก็ได้ผมมองว่านะครับ จะเกิดประตูได้จากทั้งสองฝั่งตามราคานะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันครับ ฟุตบอล วี ไอ พี แนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตในวันนี้นะครับ ไปบอลเช้าเลยนะครับ เก้าโมงตรง นะ เป็นฟุตบอลลีก ยู เอส เอ Division หนึ่ง คู่ระหว่าง Las Vegas Lights พบกับ Los Angeles Galaxy สอง นะครับ ก็คู่นี้เปิดสูงมาที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งนะครับ ก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งแรกเนี่ย น่าจะสักนาทีที่ สิบ สิบ ไม่เกิน สิบห้า นาทีน่าจะมีราคา หนึ่ง ลูกมาให้ลงทุนนะครับ รอราคาในการเข้าทำในครึ่งแรกที่ หนึ่ง ลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันที จากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคย สวัสดีครับ